มาพี่พิมพ์มานั่งด้วยกันลูก มานั่งด้วยกันลูก
โอเคคงไม่ยอมครับ
มานั่งด้วยกัน
มาเลย
โอเค
พี่เอกว่าไงเชิญพี่เอก
คุยกัน
ครับก็วันนี้ขออนุญาตมาเทคโอเวอร์รายการคุยกันหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ไม่ได้คุยกันนานมากนะครับแล้วผมคิดว่ารอบนี้น่าจะมีหลายเรื่องที่คิดว่าต้องชวนคุยเยอะๆไม่หน่อยนิด แบบที่เป็นชื่อรายการนะครับก็คิดว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทุกอย่าง ถนนทุกสายมุ่งไปอยู่ที่เชียงใหม่หมดเลยครับ เรียกว่าย้ายเมืองไปอยู่เชียงใหม่กันดีกว่าครับก็เลย อยากชวนคุยเรื่องทางเหนือหน่อยแล้วก็มีปัญหามีประเด็นอยู่เยอะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็เห็นคุณหญิงคุยกับบก.ลายจุดเหมือนกันแล้วก็
ใช่ใช่
เรื่องไฟป่าเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้คุณทิมก็ไปลงพื้นที่เชียงใหม่พอดีแล้วก็ไปเจอกับบก.ลายจุดด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นปัญหาเรื่องหมอกควัน
ใช่ใช่
ก็ถามพี่ทิมก่อนแล้วกันครับว่าไปเป็นยังไงบ้างครับเขาบอกมีนายก3คนไปอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ ผมว่าเริ่มต้นอย่างนี้ว่า
สามหรือห้า
จะมีนายกกี่คนก็ไม่สำคัญถ้าปัญหาของประชาชนไม่ได้รับการแก้ไขนะ
สามหรือห้า
ถ้ามีไปกันเยอะกันมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไฟป่าแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวิกฤต PM 2.5 ได้ครับ
ครับ
ถ้าตอบแบบมีซามูไรพ่อลูกอ่อนอย่างนี้นี่ก็คงต้องเล่าให้ถึงตอนของเขาเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเลือกตั้งนะครับผมก็ต้องไปหาเสียงใช่ไหมครับก็เอาเขาไปด้วยครับมีที่หางดงนะครับแล้วก็ไปที่เชียงดาวตอนที่เขาไปหางดงช่วงนี้ของปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็
อืม
ฝุ่นเยอะมากผมจำได้ว่าเขาเลือดกำเดาไหลในห้องเนี่ยก็ต้องเช็ดให้เขาคราวนี้เนี่ย
อืมอืม อ๋อ
ปีนึงผ่านมาเนี่ยเรามีเวลาในการเตรียมตัวกันปีนึงเนี่ยมันก็ยังดูแล้วไม่ได้ปัญหาที่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ โดยที่ถ้าเกิดดูด้วยตัวเลขเนี่ยเขาก็บอกว่าจิสด้าเนี่ยผมไปเช็คมาว่าวันที่14มีนาคม
ใช่
ครับ
เปรียบเทียบระหว่าง14มีนาคมปีนี้
อืม
กับ14 มีนาคม
year on year
ปีที่แล้วเนี่ย year on year เลยเนี่ย
อืม
อืม
ปรากฏว่ามันจากแบบหลักร้อยแล้วล่าสุดของนี้มัน 2,000 ประมาณ 3-4 เท่าของจุด
โอ้
hotspot ของโลก
อืม
ตัวเลขล่าสุดที่เพิ่งรายงานว่า 13 มีนาคมเชียงใหม่มีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจทั้งหมดอันดับหนึ่งของประเทศ 33,783 รายอย่างนี้
โอ
ก็รู้สึกว่าโอเคเราเห็นว่ามันเป็นมาโดยตลอดแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีการเตรียมตัวไม่ได้มีการแก้ไขไม่ได้มีการ
้ อืมอืมอืม
แก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนพอสมควรก็เลย เห็นว่ามันตัวเลขมันอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้พี่อย่าไปกดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันออกอีก ว่ามันอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้แล้วเนี่ยแล้วพี่หนูลิงก็ชวนมาหลายครั้งนะครับตอนลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปลายปีที่แล้วก็
ใช่
น้ำท่วมหนักในรอบ70ปีก็ไปเจอมูลนิธิกระจกเงาเขาก็ชวนบอกว่าปีนี้สงสัยว่าจะดีหรือแย่กว่าไม่รู้นะครับแต่ว่า
อืม อืม อืมอืม
ถ้ามีเนี่ยอยากเห็นนักการเมืองที่เข้าใจปัญหาคุณพิธาไปได้ไหมใช่ไหมครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บผมก็เลยตกลงกับเขาสัญญากับเขาว่าจะไป
อืม
อืม
นะแล้วมันจะมีเวลาไหนที่มันเหมาะที่จะไปกว่าตอนนี้
อืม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 
ที่สถานการณ์มันแย่ที่สุดใช่ไหมครับ
ล่าสุดแต่มันแย่สุดมันหนักสุด
ใช่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะไปดูไฟป่า แล้วก็ไม่ได้ไปตามหาใครทั้งสิ้นนะครับไปตามหาพี่หนูลิงไปตามหาบก.รายจุดเพราะว่าแกดับไฟมา5ปีติดๆกันเนี่ยแกก็น่าจะมีประสบการณ์
ครับ
ใช่ใช่
ที่ หน้างานที่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผม
อืมอืมอืม
เป็น นักรบห้องแอร์ที่น้อยลงเพราะว่า
ครับ
เวลาเราเป็นพี่อย่ากดได้ไหมครับลูกเพราะว่าถ้าเกิดกดแล้วมันจะดับหนูทำอะไรก็ได้ยกเว้นกดคีย์บอร์ดครับ
ง่ายๆก็คือว่า
<laughs>
ไม่หนูกดคีย์บอร์ดมันจะปิดลูก
มันเป็นช่วงสถานการณ์พอดีถูกไหมครับพี่ทิมที่ถ้าเทียบ
ใช่
เนี่ยในช่วงนี้มัน
ถูก
ใช่
วิกฤตพอดี
แล้วผมเป็นประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิบดีกรมควบคุมมลพิษอธิบดีกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยก็จะมาเล่าให้ผมฟังตลอดผมเป็นนักรบห้องแอร์ได้ฟังเขาเขาบอกอย่างงู้นอย่างนี้
อืม ครับ
ตอนเป็นกรรมาธิการงบประมาณก็เห็นงบไฟป่าเวลาเขามาขอจะเอาเฮลิคอปเตอร์แบบนี้จะเอาอะไรแบบนี้เพื่อจะแก้ไขปัญหา
อืม
แต่คราวนี้พอได้เห็นหน้างานเนี่ยมันจึงได้เข้าใจว่าโอ้โห 9,000 บาทต่อเดือนกับความเสี่ยงที่เหยี่ยวไฟจะต้องเจอเนี่ยมันคืออะไรบ้าง มันรู้ว่าไอ้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมในการดับไฟมันทำให้ง่ายมากขนาดไหน
ครับ อืม อ๋อ
มันเข้าใจว่าโอเคอย่างกฎหมายสำคัญสำคัญอย่างพรบป่าไม้หรือว่าพรบอุทยานที่ไม่สามารถให้เราสามารถสร้างถนนสร้างอะไรได้เลยเนี่ย ได้แต่ขอพ่อทำงานนะหนูอยู่ได้แต่ว่าขอพ่อโฟกัสแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุย Thank you พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การลำเลียงเนี่ยมันยากปัญหาไฟป่าสำหรับผมที่เห็นมา2อาทิตย์สรุปได้ภายในคำเดียวก็คือว่ามันเป็น
อืม
logistic issue อะครับคุณอิง
ครับ
มันเป็น logistic issue ที่ว่าแรง 90% เนี่ยมันคือการเดินชันขึ้นเขามันคือการแบกน้ำเข้าไปได้โดยจำกัดมันคือการสู้กับเวลาเพื่อที่จะให้ไปถึงไฟตอนที่มันยังไม่ลามมาก
ถูก อืมอืมอืม
อืมอืม
ตัดที่หัวไฟตัดที่หางไฟแทนที่มันจะเคลียร์ให้จบภายใน1กิโลมันจะกลายเป็น8กิโลถ้าเราช้าเกินไปนึกออกไหมมันจะโต
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าแต่ละพื้นที่ก็มีทั้งพื้นที่นะอย่างเช่นถ้าเป็นของก้าวไกลที่อยู่ภาคเหนือทั้งหมด
อืม
ครับ
11-12 เขตเนี่ยมันคุมทั้งหมด 1.2 ล้านไร่อะ
อืม
และแต่ละพื้นที่ในนั้นน่ะมันได้ไอ้เครื่องเป่าลม ใบไม้ที่ละ2เครื่อง <laughs> มันก็เห็นแล้วแหละว่างบประมาณมันไม่เพียงพอที่จะดูแลในเรื่องการแก้ปัญหาซึ่งเมื่อพูดตรงนี้เนี่ยต้องให้เห็นว่าผลกระทบมันคืออะไรด้วยถูกไหม
โอ้
cost and effect มัน คราวนี้เศรษฐกิจของเชียงใหม่ที่หายไปการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ที่มันหายไปในช่วงที่มันต้องการมากหลังจากที่โควิดติดกันแล้วก็ไฟป่าปีที่แล้วอะไรพวกนี้มันเป็นหลักหมื่นล้านเมื่อเทียบกับ500
ครับ
ใช่
ล้านเนี่ยจะเห็น
ครับ
ใช่
ถึง